สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่ง ให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม วันนี้เราครบรอบการอยู่ในตลาดจิวเวลรี่ 2 ปีเต็ม ตั้งแต่ยังไม่มีร้านค้าเลยค่ะ ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนค่ะ วันนี้นำเสนองาน3สี ซึ่งประกอบด้วยทับทิม มรกต เพชรซีก งานเครื่องประดับไทยเป็นงานประณีต การใส่กับชุดไทยต่างๆ ยิ่งดูวิจิตรงดงาม งานต้องอาศัยความละเอียดในการทำเป็นศิลปะอันทรงคุณค่าของไทย การแต่งกายในชุดไทยด้วยชุดแบบต่างๆ การใช้เครื่องประดับไทยให้ดูเข้ากันก็จะเสริมความเหมาะสมกับกาลเทศะค่ะ เครื่องประดับไทยมีเอกลักษณ์ในการดีไซน์ ลวดลาย สไตล์ การออกแบบอย่างไทย เป็นการเสริมให้ผู้ใส่ดูอ่อนช้อย สวยงามแบบหญิงไทย วันนี้นำเสนองานสามสีและงานไทยแบบอื่นค่ะ ชิ้นแรกเป็นงานสร้อยคองานสามสีงานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 12.83 กรัม สร้อยยาวรวมตะขอตัว S 17.5 นิ้ว มีห่วงทดลดความยาว 3.5 เซน ช่วงจี้ยาว 6 นิ้ว ระยะสูง 4.5 เซน ราคา 37,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวยด้วยตัวพลอยทั้งทับทิมและมรกตนะคะ งานสามสีมือหนึ่งจะใช้ทับทิมแอฟริกาค่ะ ด้านปลายช่วงจี้จะประดับด้วยลูกตุ้มและลูกมะเฟืองนะคะ ทั้งเพชรซี่ มรกตและทับทิมเล่นไฟดีทั้งชิ้นงานค่ะ ต่างหูงานสามสี ทับทิมมรกตเพชรซี่ งานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 9.85 กรัม ชิ้นงานกว้าง 2.3 คูณสูง 6 เซน ราคา 28,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานระย้าใหญ่นะคะ ใส่ประดับใบหูแล้วดูเต็มชิ้นงานมองเห็นเด่นชัด สีสันพลอยสดใสเล่นไฟดี ใส่ประดับเพิ่มความลงตัวในการแต่งกายค่ะ แหวนงานโบราณสามสี ชิ้นนี้หลุดจำนำนะคะ เรือนทอง 18K หนัก 5.87 กรัม หน้ากว้างแหวน 2 คูณสูง 1.5 เซน แหวนเบอร์ 59 ราคา 16,500 บาท งานสามสีจะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันนะคะ ชิ้นนี้ setting สวย การสะสมหรือการประดับงานสามสี ก็ขึ้นกับแบบที่คุณลูกค้าชอบนะคะ ชิ้นนี้ setting ดูน่ารัก มาในสภาพสมบูรณ์ ทางเพชรซีกเต็มทุกกระเปาะ และตัวพลอยก็ไม่มีรอยบิ่นร้าวค่ะ งานโบราณทุกชิ้นไม่ได้มาในสภาพดีนะคะ แต่งานชิ้นนี้มาในสภาพสมบูรณ์ ทั้งตัวเรือนก็มีการแกะสลักลวดลายสวยงามด้วยค่ะ ต่างหูปลาตะเพียน เรือนทอง 10K หนัก 10.56 กรัม ชิ้นงานขนาดกว้าง 2.3 คูณสูงจากตะขอถึงปลาย 3.2 เซน ราคา 24,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเก่านะคะ งานโบราณ เป็นงานที่มาในสภาพดีและ setting แบบนี้ ดูสวยน่ารักมากนะคะ มีการฝังเพชรลูกโลกเต็มทุกเกล็ดปลาค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นเพชรลูกโลกแบบรองซับและไม่รองซับค่ะ ต่างหูงานสามสีระย้าเล็กงานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 4.87 กรัม ชิ้นงานขนาดกว้าง 2.5 คูณสูง 3.7 เซน ราคา 18,700 บาท งานชิ้นนี้จะเป็นงานขนาดย่อมๆนะคะ เหมาะกับผู้ที่ไม่ชอบงานชิ้นใหญ่ งานสามสีจะเป็นงานสวยสดใสด้วยสีสันของพลอยอยู่แล้ว งานชิ้นนี้เป็นสไตล์น่ารักค่ะ งานสามสีมือหนึ่ง มรกตที่ใช้เป็นแซมเบียทับทิมเป็นแอฟริกาค่ะ ต่างหูนพเก้า เรือนทอง 10K หนัก 6.9 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางเม็ดละ 16 ตัง 2 เม็ด และล้อมด้วยเพชรเม็ดละ 5 และ 2 ตังอย่างละ 16 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชร 1.44 กะรัต ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.8 เซน ความสูงจากตะขอถึงปลาย 2.5 เซน ราคา 33,500 บาท งานชิ้นนี้โดดเด่นตรงความสวยของเพชรนะคะ และเพชรเม็ดกลางเม็ดใหญ่ค่ะ ประดับเพชรเยอะทั้งชิ้นงาน และเพชรสวยขาวเล่นไฟดีค่ะ งานนพเก้าเป็นงานที่เป็นที่นิยมอยู่แล้วเนื่องจากประกอบด้วยอัญมณีถึง 9 ชนิดนะคะ และการครอบครองนพเก้าก็เชื่อว่าสามารถเสริมให้ผู้สวมใส่มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นสร้อยคอทับทิมสยาม เรือนทอง 18K หนัก 10.39 กรัม ประดับด้วยทับทิมสยามดิบ ทรงกลม พร้อมใบเซอร์ ความยาวรวมตะขอตัว S 23.5 นิ้ว สามารถสวมหัวได้ ราคา 23,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นทับทิมสยามดิบที่ไม่ผ่านการเผาใดๆเลย สวยด้วยธรรมชาติของทับทิมเองค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แนะนำติชมร้านค้าได้ในทุกช่องทางการสื่อสารเพื่อนำมาปรับปรุงในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ติดตามรับชมสินค้าได้ทางแพลตฟอร์มต่างๆ ทางเพจ Facebook Line Open Chat หรือ YouTube แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ